นี่แหละคลื่นความถี่ที่ผมกำลังเชื่อมไป เข้าไปถึงหัวใจของพวกเรา เข้าไปถึงดวงวิญญาณของพวกเรา เข้าไปถึงการสั่นสะเทือนอนุภาคในระดับที่เป็น สตริงหรืออนุภาคที่เล็กที่สุดในนิวเคลียสซึ่งอยู่ในหัวใจหรืออยู่ในเซลล์ของเรากำหนดความรับรู้ไปที่เซลล์ กำหนดความรับรู้ไปที่เซลล์ ปฏิบัติและ เชื่อมต่อพร้อมๆกัน กำหนดความรับรู้ไปที่เซลล์ กำหนดความรับรู้สึกไปที่ อะตอมในเซลล์ในร่างกายเรา ทำพร้อมกันครับ จินตนาการว่าเรากำลังรู้สึกถึงจุดเล็กที่สุด ที่มันอยู่ในเซลล์ร่างกายเราที่เราเรียกว่าอนุภาคแห่งสตริง ที่เราเรียกว่าอนุภาคของอะตอมและทะลุทะลวงเข้าไปในใจกลางนิวเคลียสหรือว่าในใจกลางอะตอมเราเรียกอนุภาคที่เราค้นพบว่าควาร์กและเล็กที่สุดในควาร์กคือสตริง และเมื่อเราเกิดอนุภาคของการสั่นสะเทือนคลื่นไฟฟ้า สนามแม่เหล็ก เกิดการสั่นสะเทือนทางอิเล็กตรอนที่มันหมุนรอบ นะนิวเคลียสในขณะที่ความเหนี่ยวนำของโปรตอนที่เกิดการสั่นสะเทือนนอกอิเล็กตรอนเกิดการสั่นสะเทือนทางควอนตัมขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุในสุดของการหมุนรอบนิวเคลียสที่เราเรียกว่าอิเล็กตรอนจะกระโดดข้ามวงจรเพื่อสร้างวงจรใหม่ซึ่งภาษาทางฟิสิกส์เรียกว่าการเกิดของ quantum leap เรียกว่าการกระโดดทางควอนตัมหมายถึงชีวิตตัววงจรเก่าเปลี่ยนชีวิตใหม่เกิดขึ้นวงจรใหม่เกิดขึ้นนั่นคือการ rebirth ในร่างกายเดิมแต่จิตวิญญาณใหม่ และเรากำลังทำปฏิบัติการจูนจิตลับในระดับของ โฮโมดิอุสเพื่อเปลี่ยนรหัสลับชีวิตของเราไปสู่ ความสำเร็จ ไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความสำเร็จรู้สึกถึงความสำเร็จพร้อมกัน รู้สึกถึงความสำเร็จด้วยความร่าเริง รู้สึกถึงความสำเร็จด้วยรอยยิ้มถ้าเราทำได้เราจะเป็นเจ้าของมันแล้วมันจะเป็นเจ้าของเรา ความสำเร็จ